สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2025 ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ช่อง modsunk channel ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี โตริโนชนะเคโมเนเซ่1-0 ปาม่าแพ้ลาซิโอ0-1 และอตาลันตาชนะกายารี2-1 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะเอาบวก1-0 ซังเปาลีชนะไฮเดนไฮม์2-1 ฮอฟเฟนไฮม์ชนะฮัมบูร์ก4-1 โบรุสเซียเมนเชนกลาดบัคแพ้โวล์ฟบวก1-3 และไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะโคโลน2-0 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษลิเวอร์พูลชนะไบรตัน2-0 เชลซีชนะเอเวอร์ตัน2-0 เบิร์นลีย์แพ้ฟูแล่ม2-3 และอาร์เซนอลชนะวูฟแฮมตัน2-1 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนแอตเลติโกมาดริดชนะบาเลนเซีย2-1 มายอร์กาชนะเอลเช่3-1 บาร์เซโลนาชนะโอซาโซนา2-0 และเคตาเฟ่แพ้เอสปันยอน0-1 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสแลนชนะแบส3-1 เม็ดแพ้ปารีสแยงแชงแมง2-3 และปารีส FC แพ้ตูลูส0-3 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เทสตาเสมอ NAC ไนมาเกน2-2 โกนิงเกนชนะโวเลนดัม3-0 PSV ไอเฟนชนะเฮเลเคิล4-3 และ PEC สโวชนะฟอร์ตูน่าซิตาร์1-0 ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพดันดียูไนเต็ดเสมอมาเธอร์เวล0-0 ลิวิงตันเสมอดันดี FC 2-2 และฟังเคิลแพ้ฮาร์ทออฟมิเทเลียน0-2 ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน กอร์โดบาเสมอเออีบา0-0 สปอร์ติ้งคีกอนชนะกานาดา1-0 เรียลบายาโดลิดแพ้ AFC อันดอร่า0-1 ราซิ่งซานันเดเสมอเลกาเนส1-1 เดมาติโมลาโครัญญาแพ้เรอัลโซซิดัดบี0-3 และเรอัลซาราโกซาแพ้คาดิด1-2 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของโปรตุเกส คาซาเปียเสมอกิวิเซน1-1 รีโออาร์แพ้วิตอเรียกิมมาไล0-1 และสปอร์ติ้งลิสบอนชนะ AVS 6-0 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมัน มัดเดนบวกเสมอโฮเทนคิว3-3 คาสคูแพ้พาเดอร์บอล0-4 อาร์มาเนียบีเลเฟลเสมอไกเซอร์ซาลาเทน0-0 และฮันโนเวอร์เสมอโบคุม0-0 ผลฟุตบอลลีก เดอฝรั่งเศส เลสตาเสมอแรง0-0 เกิร์นอฟฟูดเสมอมองเปริเย่1-1 และเซงเอเตียนเสมอบาสเตีย2-2 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี สเปเซียแพ้โมเดนา0-2 ชูติโรสเสมอบาลี่0-0 เรจีน่าแพ้ปาโดวา1-2 เวเนเซียชนะมอนซ่า2-0 ยูเวสตาเบียชนะเอมโปลี2-0 คาตันซาโลชนะเอเวลิโน1-0 และเซเซนาชนะวันโดวา3-2 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดแพ้เพสตันนอร์ทเอนด์1-2 สโต๊กซิตี้ชนะสวอนซีซิตี้2-1 นอริชซิตี้ชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-1 เล็กแฮมเสมอวัตฟอร์ด2-2 มิลวอลแพ้ฮัลซิตี้1-3 เบอร์มิงแฮมซิตี้เสมอชาลตัน1-1 พอร์ตสมัธชนะแบล็กเบิร์นโลเวอร์2-1 มิดเดิลสโบชนะควีนพาร์คเรนเจอร์3-1 เลสเตอร์ซิตี้ชนะอิปสวิชทาวน์3-1 และโคเวนทรีซิตี้ชนะบริสตอลซิตี้1-0 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์เสมอวีแกน1-1 AFC วิมเบิลดันเสมอเมนฟิลด์0-0 คาร์ดิฟซิตี้ชนะดอนคาสเตอร์โรเวอร์4-3 โบลตันชนะเอ็กเชสเตอร์ซิตี้2-1 ปีเตอร์โบโลชนะนอร์ทแฮมป์ตัน2-1 บาร์นลีย์ชนะเลตันโอเรียน3-2 แบล็กพูลเสมอลิงคอนซิตี้2-2 เบอร์ตันเสมอวีคอม0-0 สต็อกพอร์ตแพ้สตีฟเนต1-3 แบรนฟอร์ดซิตี้ชนะเรดดิ้ง2-0 ลูตันทาวน์เสมอพอร์ตเวล2-2 และพีมัตชนะรอตเทอร์แฮมยูไนเต็ด1-0 ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษบริสตอลโรเวอร์แพ้สวีดอนทาวน์0-3 ซัลฟอร์ดซิตี้ชนะโคเชสเตอร์4-3 เชสเตอร์ฟิลด์ชนะบาร์เน็ต3-1 เชอร์เนมเสมอฮาโลเกตทาวน์1-1 วอร์ซอเสมอชูบิลลี่1-1 คอรี่ทาวน์เสมอโฮแฮม2-2 เอ็กคิงตันแพ้บอมรี่0-1 กิมบี้ทาวน์แพ้นอร์ทเคาน์ตี้0-2 จิลลิงแฮมเสมอแบโร่2-2 ทัสเมียโรเวอร์แพ้คูเล็กซานด้า1-4 นิวพอร์ตคันที่แพ้พีวูดทาวน์0-2 และมีตันคินดอนเสมอแคมบริดจ์ยูไนเต็ด1-1 ผลฟุตบอล BYD SEALION 6 ลีกวัน สุโขทัย FC ชนะนครราชสีมา FC 2-1 อุทัยธานี FC ชนะประจวบ FC 4-0 และเชียงรายยูไนเต็ดเสมอกับทางด้านลำพูนวอริเออร์ 1-1 ผลฟุตบอล BYD C5 ลีก 2 หนองบัวพิชยะ FC ชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด 1-0 ชัยนาทฮอร์นบิลชนะตราด FC 2-0 และนครศรียูไนเต็ดชนะสงขลา FC 2-0 ปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกีลิเชสปอร์ชนะอียุปสปอร์ 3-0 เคเซริสปอร์เสมออรัญญาสปอร์ 0-0 และอตัญญาสปอร์แพ้กาตาสราย 1-4 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ